คุณแม่กับคุณพ่อตื่นมาแต่เช้าเลยอย่าว่าใช้แรงงานคนแก่นะ
<laughs> โอ้ย ดอกดาวเรืองหน้าบ้านแม่งามมาก โอ้ยสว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 ย อือหือ โอ้ เช้าวันหยุดอีกแล้ว
สวัสดีครับ วันหยุดก็ เหมือนจะเป็นชีวิตประจำวันซะแล้วฮะพ่อครัวจำเป็น
เอ้ยน้ำเดือดแล้ว ทำอะไรอ่ะ
กำลังตำพริกแกงเพราะว่าวันนี้ก็มาเห็นของในตู้เย็นก็เก็บก็ดูแล้วว่ามันน่าจะทำแกงอ่อมได้สักหม้อหนึ่งผมจะทำเข้มข้นหน่อยนะ
เอาอย่าให้เผ็ดมากสิให้แม่เขากินได้ด้วย
นี่พริกแกงพริกแกง พริกแกงวันนี้เอาพริกแห้งนะครับแล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง
มีกระเทียมไหม
หลักๆกระเทียมใส่ก็ได้นะฮะ ไม่ใส่ก็ได้แต่จริงๆหลักๆเขาก็ไม่ค่อยใส่กระเทียมกันนะแต่แกงอ่อมใส่ได้ทุกอย่างแหละ
วันนี้ขวดใช้หมดแล้วก็ยังไม่ทิ้งอีกเหรอจะเก็บไว้ชิงโชคหรือไงคะ
เฮ้ย ประหยัดคุณรัชนี
อะไรประหยัด
ก็ต้องประหยัดก็ต้องใช้ให้หมดหยดสุดท้าย
อ๋อยังเหลือละ
เอาใส่พริกแกงเข้าไปแล้วก็แกงอ่อมใส่ไปโหลดครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาอีกสักหน่อยสไตล์ผมมันต้องเจ้มจ้น นี่
เข้มข้นคนละอย่างกับเค็มนะคะ
น้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะฮะ แล้วก็ผักผมก็จะวานคุณไปเก็บในสวนมาให้หน่อย คุณเห็นอะไร เก็บได้หมด เพราะว่าแกงอ่อมมันใส่ได้ทุกอย่าง
สวนหลังบ้านเขาก็ มีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ ต้นข้าวโพดก็สูงขึ้นเยอะเลย โอ้ยพี่สำลินรดน้ำแฉะแต่เช้าเลย เดินยังไงดีบ่า น่าจะพอได้อยู่ เดี๋ยวเราจะเก็บผักชีก่อนนะคะ โอ้ย พริก โอ้โหลูกเบ้อเร่อเลย พริกเกิดแล้วอะ เดี๋ยวไปทำเป็นลูกโดดแกงอ่อมดีกว่า ดูค่ะเขาจะห้อยลงไม่รู้มันพริกพันธุ์อะไร เขาจะอยู่ลำต้นแล้วก็ห้อยชี้เอ๊ะไม่ใช่พริกชี้ฟ้าแน่เลย เพราะว่าถ้าพริกชี้ฟ้าเนี่ยมันก็ต้องชี้ขึ้นฟ้าใช่ไหมคะ แต่พริกพันธุ์นี้เม็ดมันชี้ลงดินน่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบแมงลักนะคะ ภาษาอีสานเอิ้นผักอีตูด้วยจ้า อันนี้เนี่ยสำคัญ แล้วมาเกิดอะไรอยู่ข้าง <laughs> บ่อซีเมนต์นี่จ๊ะสงสัยเมล็ดหล่นมาไม่ได้ตั้งใจปลูกแน่เลย มันจะทำให้แกงอ่อมละหอม
ผมนึกว่าผมไปเก็บที่ร้อยเอ็ดนี่สุไหงโกลก
ดูก่อน
โอ้ยเก็บมาซะเยอะเชียว
เอาบอกแล้วว่าเป็นคนชอบกินผัก
ได้ วันนี้ก็ผัก
อันนี้เอา
ผมเตรียมไว้นี่ก็ผักเยอะมาก
พอเยอะแล้วแล้วไปจะเก็บทำไมล่ะ
ก็ไม่เป็นไรผักสัมมปิคุณดูนะมีถั่วฝักยาวหั่นเรียบร้อย มีมะเขื
มะเขือ
อเปราะมีต้นหอม มีฟักทองที่เราซื้อไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนี่ฮะมีสตอ
จะใส่ด้วยเหรอ
ใส่ไปหมดเลยครับ
แห้งหมดแล้วเนี่ย
ก็รอคุณนั่นแหละ
อุ้ยตาย
โหไป ให้ไปเก็บผัก ก็นึกว่าเดินทางไปกลับบ้าน ร้อยเอ็ดอ่ะมาอันนี้ผักสุกง่ายเดี๋ยวนะ
แต่เดี๋ยวถามนิดนึงสิ พริกอันเนี้ยมันชี้ลงดินน่ะมันเป็นชิค
ยังไม่เคยชิมอ่ะมันเหมือนพริกหนุ่มเลยนะ
เออใช่
อันนั้นเขาเรียกพริกหนุ่มที่เอาไปตำน้ำพริกหนุ่มไงคุณรัชนี
ใช่เปล่าอ่ะ
กินเป็นผักก็ไม่เผ็ดไง
แล้วเราจะใช้ไหม
คุณชอบแบบไม่เผ็ดไม่ใช่เหรอ
จะใช้ไหมจะทำเป็นลูกโดดไหมหรือว่ามันจะไม่เผ็ด
มันไม่ค่อยเข้าหรอกพริกนี่ต้องเอาไปใช้พวก
อ๋อ
ผัดเผ็ดผัดอะไรที่มัน
อ๋อเป็นผัดใช่ไหม เอาเสร็จหรือยัง
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับมาดูหน้าตาฮะ ไม่ดูหน้าคนทำครับ
อ๋อโหหน้าแบนแบนดั้งแบนแบน
นี่ ก็จะเสร็จอย่างนี้ นานไม่ได้ผักมันจะเละหมดนะฮะ
อ๋อ ปิดไฟเลย
อาจจะรสจี๊ดจ๊าดหน่อยนะสไตล์ผมนะเผ็ดหน่อย
อืม
อย่างนี้นะฮะแกงอ่อมผักสัมมปีสัมมแนวเลยใส่ได้หมดนะครับหอมไหม
หอมมาก
หอมชนะเลิศ
อืม
รสชาติอร่อยแต่จะเผ็ดจี๊ดจ๊าดนิดนึง
จ้า
ตามสไตล์ของคนทำก็คือเป็นคนจี๊ดจ๊าด
อืม
Okay. Yeah.
วันนี้ พ่อกับแม่ตื่นแต่เช้าเลย โอ้ตื่นเช้านี่ก็ทำงานเลยนะคะ
ตื่นแต่เช้ามาตัดของ
ตัดตองไปทำอะไรคะแม่
หอแหนม
อ๋อหอแหนม
จ้า
อืม ขยันนะเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันได้นะคะ
แหนม อันนี้มาคันหัน
อืม อ่ะ เสิร์ฟกาแฟอเมริกาโน่
โอ้ thank you ขอบคุณหลายๆก็เห็นคุณแม่กับคุณพ่อตื่นมาแต่เช้าเลย
อันนี้มาช่วยแม่ล่ะ อืม
มานั่งตัดตอง เอ้า ก็เลย เอ๊ะ นะฮะ อันนี้ก็ อย่าว่าใช้แรงงานคนแก่นะ ก็จริงๆก็ใช้นั่นแหละครับ
<laughs> ก็ใช้นั่นแหละ
แต่ว่า
เขาให้เงินเดือนบ้างแม่
ช่วยกันทำช่วยกันทำ
<laughs> อ๋อช่วยกันทำนะคะ
แต่เพลินไหมแม่
นะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเห็นไหมเพลิน
อืม ถ้าปวดหลังก็เอน
คืออย่างนี้แม่เขาเป็นคนชอบทำงานนะธรรมชาติของแม่แม่ทองนาคเนี่ยไม่เคยอยู่สุขนะตั้งแต่สมัยมี ครอบมีครัวมีลูกมีเต้าที่เขาละ
แต่สมัยแข็งแรงมีได้อยู่หรอก
ถ้าแข็งแรงนี่ไม่หยุดเลยนะ ทำไร่ทำสวนทำนาทำสมัยก่อนทำไร่ยาสูบนะแม่เนาะ
จ้ะ
ทั้งวี่ทั้งวันนะ แต่ว่าด้วยความที่ไม่ค่อยแข็งแรงก็เลย นั่นแหละครับแต่ความจริงเขาเป็นคนขยันมากนี่ตื่นแต่เช้าเลยนะมานั่งตัดตองเนี่ย
อืม แม่เริ่มไม่แข็งแรงนี่ตอนอายุเท่าไหร่คะแม่
ตอนอายุเท่าไร เป็นแม่ลูกอ่อนน้องภาพ
อ๋อคือลูกคนสุดท้อง
โอ้ตั้งแต่แม่ลูกอ่อนน้องภาพใช่ไหม
จ้ะ
ภาพนี่คนสุดท้องน่าจะประมาณ
คนที่ห้า
ตอนนี้คนสุดท้อง
เนี่ย50หรอมั้ง
เฮ้ย
เนี่ย
แม่ก็สร้างว่า
ถ้าคนสุดท้อง 50
คนสุดท้อง50แล้วไอ้คนโตมันจะไปไหนมัน
แล้วไอ้คนที่นั่งอยู่เนี่ยมันเท่าไหร่
ไม่ใช่ 100 กว่าแล้วเหรอ
60หรอก็
ว้าย
ถามอายุมา40
บอกแล้วอย่ามาถามอายุลูกกับแม่เด้อ
จำไม่ได้อะ
จำบ่ได้เด้อ
แม่จำวันเกิดลูกได้บ้างไหมอะ
40 กว่า
บ่ จำได้แต่ว่าวันนั้นน่ะควายอีดอนออกลูกแล้วเอาถ่านขี้ไฟไปเขียนไว้กับคอกควาย
อ๋อ
วันเดียวกันเลย
วันกับควายอีดอนออก
ถ้าถามว่ากำภูเกิดวันไหนโอ้ควายออกลูกวันเดียวกันเลย ประมาณนั้น
ทุกวันนี้ก็เลยไม่มีวันเกิด แล้ว happy birthday ยังไง
ก็จริงๆก็วันเกิดก็เอาวันควายเกิดอ่ะ
<laughs> ไม่ในบัตรประชาชนพี่อ่ะ
ฮะไม่มี
มีไหม ก็กลายเป็นขีดไว้อ่ะ
ขีดไว้ว่างๆไม่รู้วันไหน
โอ้นี่มันโบราณมากนะ
ไอ้ขั้นไปเขียนก็
เราเห็นแต่คนแก่เนาะที่ไม่มีวันเกิดอ่ะ
โอ้ยบ้านมันไกลห่างไกลความเจริญ
อืม
คือกว่าเขาจะมาตลาดได้เขาต้องใช้เวลาเดินทางวันหนึ่งเต็มๆเลยนะคุณรัชนี
โอ้แต่นี่ไปดงเข่งเนี่ยเดินมืด
อืม
เดินไม่มีรถ
คือต้องไปแจ้งเกิดเนี่ยต้องเดิน
หรือเขามีรถแต่ไม่มีเงินค่าจ้างรถ
ช่วงนั้นเขาไม่มีรถโอ้
อ๋อไม่มีรถเลย
ไม่มีเดินอย่างเดียวตอนนี้ไปอยู่ซะห่างไกลความเจริญมันก็
ไปแจ้งเกิดลำบาก
โอ้เขาไปแจ้งเกิดลำบากก็เขียนไว้ที่ไอ้ข้อควายพออันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะเขาเอาถ่านมันไม่มีปากกาไม่มีดินสอด้วย ก็เอาถ่านไฟดำๆหน่อยใช่ไหมแม่
จ้ะ
เขียนไว้ข้างข้อควายไม่ใช่มุกนะ
ข้างข้อควายนี่เป็นไม้เหรอ
เป็นไม้
เป็นไม้ไอ้แคบๆเล็กๆใช่ไหมล่ะ
ออกกล้วยก็มีแต่ไม้
มีไม้แผ่นไม้กระดานนะแบบไม้บ้านเรานี่นะ
อ๋อเป็นไม้ อ๋อเป็นไม้อย่างเงี้ยนะ เออแม่ทำไมไม่เขียนไว้ใต้ถุนเออจะได้ไม่โดนลมโดนแดด
ก็ไม่รู้อะเขียนข้างข้อควายเสร็จแล้วฝนต
เออ อืม
กใส่ข้อควาย หายจ่อย
มัน16หรือ15ก็ไม่รู้ใช่ไหมมิถุนามันเลขอะไรก็ไม่รู้5หรือ6บางทีเอ๊ะหรือมันเลขหนึ่งอย่างเดียว คุณกำภูก็เลยไม่มีวันเกิดจนทุกวันนี้
ครับแต่คิด
ผลของการไม่มีวันเกิดเป็นยังไงบ้างคะชีวิตยุ่งยากไหมคะ
ก็ไม่มีวันตายนะ
<laughs>
ถ้ามันไม่มีวันเกิดมันก็ไม่มีวันตายมันก็ดีกว่านะ
ไม่เห็นคุณลำบากเวลาไปเข้าระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายอ่ะโอ
ลำบาก้มากเวลาผ่านตม.ต่างประเทศเขาคนอื่นเขาไปกันหมดละรอกำภูอยู่คนเดียวแหละ
เขาต้องกรอกหมด อืม ต้องเข้าระบบแมนนวล
มันไม่เคยจะอัตโนมัติกับเขาได้เลย
<laughs>
ไม่ต้องคั่วเอาโขลกเสร็จแล้วก็ เอาลงน้ำหม้อต้มน้ำ
อืมทำไมอ่ะ พี่สำลินสนใจอะไรคะ
พี่ลินเขาบอกอร่อยมาก
ไม่ก็อยากจะทำ
อยากจะทำ
แล้วก็เลยอยากจะลองทำเพราะว่าวันที่เราไม่อยู่ก็ไม่
อยากจะลอง
อ๋อวันที่พี่กำภูไม่มาไม่ได้กินเหรอแบบเนี้ย
ครับผมก็ขอเคยทำให้
แต่อยากทำเองบ้าง
ลองทำเองบ้าง
อ๋อมีแต่พ่อทำให้กินนะ
อันนี้อร่อยไหมล่ะ
อร่อยอร่อยครับ
พี่ลินเขาบอกอร่อย
เอ๊ะเพชรทำกับข้าวเก่งอ่ะทำไมพี่สำลินทำไม่ได้อ่ะ
มันคนละอย่าง
จะไปทำแข่งมันจะไปทำแข่งได้ไง
มันคนละอย่าง เอ้าก็จำนะ
ไม่ผมก็ทำเหมือนเขาทำนะ
ไม่เป็นลูกมือ อ่ะ
เห็นเขาใส่นู่นใส่นี่ผมไม่ลองทำใส่เฮ้ยทำไมมันรสชาติไม่คนละอย่าง
เขาเคยทำตามแล้วรสชาติไม่เหมือน
ใจนะไม่เหมือนกัน
อยากทำเมนูใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาคบ้างว่างั้นเถอะ พี่กำภู
อร่อยจริงคนเล็กเนี่ย
อร่อยจริงใช่ไหมเอาซัดข้าวเหนียวเลยบ่จ่าย
แกงอ่อมสมัยดั้งเดิมเนี่ย
อืม
มันนอกข้าวเหนียวจ้ำนี่สิลองน้ำเอาเจาะ
อ๋อ อย่างกับน้ำแจ่วเลยนะอันนี้น้ำอ่อมนะคะ
น้ำเอาเจาะ น้ำคลุกคลิก อย่างเงี้ย
น้ำคลุกคลิกนะ
บ้านเราก็กินกับข้าวเหนียวอย่างเงี้ย ผมเก็บจากตู้เย็นในที่หานะอร่อย
ผักบ้านเรา กินแค่นี้เหรอ
เท่านี้แหละครับนะ นี่ใครบอกว่าเม็ดสตอแกงใส่อ่อมไม่ได้ใส่
<laughs> เดี๋ยว
น้ำปลาร้าไม่ได้
ใต้ผสมอีสาน
นี่
<laughs>
ผักวะ
โอ้โห
อันนี้เอามาให้ลูกค้าใช่ไหม
ไม่กินเองนี่ครับ
อ๋อเอามากินเหรอ วิคุณกำภูคุณกินแหนมแบบเป็นอาชีพเลยนะเนี่ยนะ
คุณไปทอดเป็นไข่มาปะ
เจียวไข่เนาะ
ไปเจียวไข่แหนมปะ
เราทำไมจะต้องทำเองล่ะในเมื่อมี professional อยู่เดี๋ยวเราดูว่าแหนมเราเป็นยังไงนะคะ อยู่ในถุงพลาสติก บี้เลย
โอ้ยิ่งดีเลย อันนี้
ตอกไข่ใส่เข้าไป
แกงอะไรผมจะไม่ละลายนะ
แข่งได้แล้ว
แกงอะไรก็อร่อย
แล้วก็
นัว
ไฟต้องเป็นยังไงคะพี่เพชรเวลาเจียว
ไฟไม่ต้องแรงเดี๋ยวมันจะไหม้แหนมมันจะติดกระทะ
อ๋อมันจะต่างกับไข่เจียวธรรมดานะคะ
ใช่
ไฟเราไม่ต้องแรงนะคะไม่งั้นแหนมจะไหม้ เอาประมาณนี้นะ ไม่ต้องให้ฟูมากแล้วก็ไปเรื่อยๆเพื่อให้เนื้อแหนมเนี่ยเขาสุกไปพร้อมๆกับไข่ ถ้าไฟแรงไข่จะไหม้แหนมจะไม่สุก เหลืองเลย เหลืองสวยเลยดูสิ เราจะรู้ได้ไงว่าเราแหนมเราสุก ประมาณสัก3 นาทีได้ไหม เนาะ
ไข่เหลืองไข่เหลืองก็สุก
อ๋อให้ดูว่าไข่เหลือง ใส่จานอุ้ย
โอ้
สวยอ่ะ
มีแต่แนวแสบๆพี่น้อง
รู้แล้วว่าเวลาเขาเจียวแบบมืออาชีพเขาเจียวอย่างนี้เนาะเราไปเจียวไฟแรงมันก็จะไหม้อ่ะเนาะ
อุ้ย น่ากินนะฮะ ข้าวเหนียวเลยครับจำเลยครับ
แล้วกินกับแจ่วบองอ่ะผักสดโอ้โหเข้ากัน
ผักก็สวนเรา
อืม เนี่ยค่ะอ่ะ
อร่อยจริง
อร่อยเนาะ
อร่อยครับอร่อยแน่
เอาข้าวเหนียวจิ้มเลยจ้า
ใครแน่ใครแน่
ไข่แน่แปลว่าอะไรคะ <laughs> อืม
ใครแน่อร่อยครับ
อืม อ่ะจำโลดอ้าย
จำโลดจำ
จำอ้ายจำน้องสีน้ำกระทั่งสด โอ้ยไข่เจียวกับแจ่วบอง
มันเข้ากันครับเด้ครับที่ห่อเข่าไปให้ไปหน้ากันจังสีก็ได้เลย
อืม อือหือ ข้าวเหนียว
คนเดียว
มานี่ได้กินข้าวเหนียวเป็นกระติบใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวกินด้วยนะ
ห่อแหนมเป็นจังซี่นี่คุณรัชนี
เออ หอมมาก
ผมจะให้ดู วิธีกินของผมตั้งแต่เด็กแต่น้อยนะ
อืม
แกงอ่อมมันนัวใช่ไหมมันน้ำขลุกขลิกครับ
อืม
เราสมัยก่อนเรากินข้าวเหนียวนะไม่มีข้าวเจ้ากินนะ แล้วก็อย่างนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ย
จริง
จริงเหรอ
โอ้มันอร่อย แต่ผมจะบอกเคล็ดลับสักนิดหนึ่งนะฮะเมื่อกี้บอกพี่สำลินไปการทำแกงอ่อมให้นัวให้อร่อย น้ำต้องขลุกขลิกนะ
อืมน้ำอย่าเยอะเนาะ
อันที่หนึ่งอันที่สอง ผักอะไรก็แล้วแต่สัมมปิแต่ว่าอย่าให้ขาดฟักทอง
ฟักทอง
เพราะว่าฟักทองเนี่ยมันเนื้อของฟักทองมันมีความนัวแล้วก็หวาน
อ๋อมันเละนะฮะ
ใช่ครับพอเวลามันเละมันจะทำให้น้ำแกงเรานัวมาก
อ๋อนัวออกหวานๆใช่ไหม
ฟักทอง ใช่ฟักทองแล้วก็ ตัวยืนนะฟักทองผักชีลาวแล้วก็แมงลักสามตัวนะ ฟักทอง ผักชีลาวใบแมงลักคือใบอีตูนะ ที่เหลือนี่อะไรก็ได้ครับ
อืม
ใส่เข้าไป แต่ว่าตัวยืนเนี่ยต้องมี
ค่ะ
ประเภทผักนะ
จ้ะ
นอกเหนือจากเครื่องแกงแล้วอย่างนี้ฮะข้าวเหนียวปั๊บ
ค่ะอืม เอาหมีมอมมาแล้ว <laughs> เหมือนข้าวหมา
เฮ้ย
<laughs> อร่อยอ่ะ
เผ็ด อร่อยมากเลยแกงอ่อมพี่วันเนี้ย
อืม
โอ้โหไม่เคยทำอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
<laughs>
จริง
พี่โม้ใส่แม่ครัว
พบสูตรแล้วพบสูตร มานั่งพิจารณาดูเอ๊ะวันนี้ทำไมเราทำอร่อยกว่า
มีฟักทอง
หลายๆวันเพราะมีฟักทอง
อืมแล้วก็น้ำปลาร้าแม่
คือน้ำปลาร้าเนี่ยเขาโอเคอยู่แล้ว
ที่น้ำปลาร้าแม่ทอง
ใช่ใช่ใช่น้ำปลาร้าเนี่ยเขาอร่อยอยู่แล้ว
อืม
เขานัวจริงๆฮะอันนี้ไม่ได้มาโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรหรอกครับแต่ว่า น้ำปลาร้าเนี่ยเขาใส่แกงอะไรก็อร่อย
อืม
ไม่เชื่อใช่ไหม ลอง <laughs> จริง
<laughs>
เนี่ย
อ้าว
คุณอยากกินคุณไปตักใหม่เด้อ
เข้าหมาเข้าหมา
มาหาเถอะ
<laughs> เข้ามาหา
เข้ามาหา
ย้อนว่าบวชดนเลยบ่ทันคนบ่ทันสมัย แต่งตัวเอาเสื้อยัดในเม็ดดุมก็กลัดจนหาต้นคอ